You could be my soldier, keeping me safe from all who conspire, enemy fire. I'm looking for some shelter from the helter skelter. Just keep me away from all who conspire, enemy fire.
โอเค ก็ขอสวัสดีทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Punch Hero นะครับผมคือเกมนักมวยอ่าวันที่ผมเล่นไปนะครับ นี่คือ part สองแล้วนะฮะ โอเค ก็จะเข้าไปดูอ่าผมได้มีการแพ้น็อกนะครับผม ผมมีการแพ้น็อกกับคนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปต่อเลยนะครับผม โอเค ผมก็ได้อัพเรียบร้อยอะไรเรื่อยๆโอเค คนไหนวะ เออไอนี่ไอเนี่ย ผมแพ้เนี่ยครับ ผมก็จะมาล้างแค้นใน part ที่สองนะครับผม โอเค ไปกันเลย สวนมา สวนกลับ ปลายคางตรงนี้เฉียดนิดนึงหลบได้ สวนด้วยหมัดซ้าย โอเค test shot ครับลูกนี้ โอ้โห โดนต่อยกลับคืน มา ต่อยไม้ดำ มา ซ้าย เอาไง เอาไง ต่อยมาไม่โดน กูสวนด้วยคางมึงแตกครับ โอ้โห มึนมึนมีกันมึนฮะ มึนแล้วก็เย็บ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 ครับ โอ้โห ต่อยมาอีกไม่โดนอีก เสยคางมึงทำกู วันนั้นมึงจำได้ไหมว่ามึงน็อกกู กูเอาคืน วันนี้มาล้างแค้นโดยเฉพาะครับ โอ้โห หลบได้อีกแล้ว สวนด้วยคางครับลูกนี้ ลูกนี้ เอาไงบังหูบังหูแตกนะครับ ซ้าย มาอีก เอาเอาบังหูเลยแหละ อืมบังหูครับ โอ้โห โดนอีกแล้ว หัวขวา โอเคมา ต่อยมา เอาอีกนิดนึง หลบได้มึงคางแตกแน่มึงนี่น็อกดาวน์มึงน็อกกูวันนั้นใช่ไหมกูเอาคืน สะใจกู โอเคครับ โอ้ยังแข็งนะครับ ยังลุกขึ้นไม่ได้ครับ โอ้โหหลบได้ สวนในหมัดขวามาดิมาดิเหยียบเหยียบหลบเหยียบล้อมหลบได้เสยคางบังหูครับบังหูแทบแตกครับลูกนี้หลบสองหลบสามต่อยมึนมีการมึนเย็บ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 ลูกนี้ขอเฮ้ยไม่เหลือฮะลูกนี้ตาเขียวเลยฮะ ล้างแค้นได้จนได้ วันนั้นเอ่อใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับ ก็ไปสามารถเอ่อย้อนไปดู part หนึ่งได้นะครับ <laughs> ผมโดนเละเลยครับบัวไอ้นี่ไอ้นี่แหละต่อยผมจนเละเลยครับ แต่ผมตอนนี้ผมเอาน็อกมันได้เลยครับ โอเคเนาะโอเคเราก็จะต่อไปเลยนะครับเยี่ยได้สี่ร้อยเหรียญนะครับผม next จากคนนั้นเนี่ยโอเคคนนี้คนนี้เสร็จแล้วเนาะเมื่อกี้สามดาวนะครับ โอเคคนนี้นะครับ ผมก็จะต่อยต่อยกับคนคนแว่นทรงผมฝรั่งฮะ <laughs> โอเคมา ยังพลาดอะไรเหมือนมันสากลไปได้โอ้โหต่อยผมโอ้เก่งเก่งเก่งเขาเก่งฮะ อือเก่งนักเหรอ เก่งนักเราก็หลบได้เว้ยสวนด้วยคางมึนมึนใช่ไหมมึนใช่ไหมกูเย็บเย็บแล้ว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  อะไรนี่ สวนด้วยหมัดขวา หลบได้อีกเอาหมัดขวาไปแดกอีกเอาหมัดซ้ายไปแดกโอ้โหสวนทางกันครับลูกนี้โอ้โหหลบได้ต่อยข้างลูกนี้ไม่โดนหลบมาหลบโอ้โหหลบไม่ได้ครับ โอ้โหชุลมุนเรื่อยๆตรงนี้ครับต่อยมา สวนมีการสวนครับเทสช็อตครับลูกนี้รู้เลย สวนครับโอ้โหน็อก ปลายคางแตกครับลูกนี้โอ้โหทำปากจูนะฮะโอ้ยกูไม่น่าเลย ฝรั่งครับยังมาพลาดอันนั้นอีกครับ หลบได้ลูกนี้สวนในปลายคางฮะลูกนี้เน้นเร็วฮะลูกนี้ครับ หลบได้อีกมึงเอาบั้งหูแตกแล้วตอนนี้หลบได้อีก บั้งหูไหมหลบกูอีก สุดยอด ไปคางโอ้โหหลบได้หลบได้เหมือนกันนี่ว่าหลบคนเดียวได้หรอ ต่อยต่อย ไปสั่นหมัดเว้นแตกครับลูกนี้ตีลังกากลับหลังสองรอบฮะ เขาจะลุกขึ้นมาได้หรือเปล่าครับ six seven eight nine ten โอ้โหยังวินาทีสุดท้ายใช่ไหมเอ้าหมัดสุดท้ายเลยหมัดนี้หมัดสั่งฟ้าเลยลูกนี้ครับ เอาไปเด็ก จมูกหักฮะลูกนี้ ไม่ต้องลุกครับลุกขึ้นไม่ขึ้นแล้วครับลูกนี้ครับโดนซะ ปลายคางครับลูกนี้ เช่นก็ชนะน็อกไปครับผมชิล S A อะไรครับ S O D ครับโบนัสดีครับยังไม่ถึงกับ ระดับดีสักเท่าไหร่ครับผมแต่เราก็ได้โอ้โห ได้เงินตั้งสามครับ โอเคผมจะอีกคู่นึงนะครับคู่สุดท้ายนะครับ โอเคคนไหนวะ โอเคฝรั่งนี้แล้วก็คนนี้นะครับ โอเคใส่พวงมาลัยไปไหนครับ มา สวนมา ต่อยหูลูกตาแตกกันลูกนี้โอ้หลบได้อีกมา อือเอาที่เดิมเอามันมึนมึนมีการมึงเย็บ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  มามามา กลางการแล้วไม่โดนล็อกไม่เจ็บเอาคืนนี่ มาหมุนหมุนโอ้โหโอ้โหโอ้ยนี่เก่งว่ะ อือหลบอีกมา หลบใช่ไหม อือพวงมาลัยนั่น เต็มคอเลยต่อยกระจายแน่ หัวหันครับลูกนี้ปิดตาเลยครับตาเริ่มตีแล้วครับไอ้นั่นครับ เสยคางตาแตกสังเกตตาดูดีๆนะครับสังเกตตาฝ่ายโอ้โหดูสวนครับลูกนี้หลบลูกโยบไม่ได้ครับหลบได้แล้วมึงสวนมึงว่าง เก่งเก่งจริงนะ เย่ โอ้โหตาแตก หลบได้อืมก็เอาคืนบ้าง อือหืออือหือหลบได้อีกกูสวนขึ้นบ้างอือ สวนครั้งที่สอง อัปทัด เยบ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 โอ้โหโดนอีกแล้วครับนี้ผมจะแพ้หรือเปล่าครับ เก่งเหลือเกินหมดยกไปก่อนฮะ โอ้ยเพตตี้สวยจังเพลงมา เออ เยอะ โอ้โหสมจุบอีก โอเคมา ยกสอง หลบได้ครับ เก่งนักใช่ไหม อือปล่อยคางเต็มๆครับลูกนี้หลบหลบซ้ายหลบขวา โอ้มีกระตุกนิดนึงครับ test shot ครับลูกนี้ test shot ไหมโอ้โหหลบมาหลบได้เหรอสวนกลับคืนครับลูกนี้ทำไงยังหลบอยู่มาต่อยมาดิต่อยมาอ้าว โอ้โหโดนสวนต่อยไม่ทันว่ะ กูยกไปก่อนเลยกันโอ้โหจะแพ้ปะเนี่ยมึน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 ตื่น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  นั่นแหละเราต้องชนะสินั่นแหละ ตาเขียวแล้วนั่นตาเขียวโอ้โหโดนสวนนะลูกสวนสวน สวนกลับด้วยกันเก่งนักใช่ไหมโอ้ย กูจะโดนน็อกแล้วนี่เอ้าใครจะโดนน็อกก่อนครับลูกนี้ครับ ใครจะโดนน็อกก่อนผมหลบได้น็อกแน่ลูกนี้ไม่โดนอีกไม่น็อกครับยังหลบได้ครับ ดูครับว่าเขาจะออกหมัดไหนครับ แล้วก็ค่อยหลบครับ หมดนี้ใช่ไหมเราก็หลบสวนไปคางโอ้โหลูกนี้สวนอีก โอ้โหโดนน็อกก่อนนะลูกนี้โอ้โห ไม่ทันจริงครับ เออ ไม่เป็นไรเราต้องชนะครับ เพราะว่าเราพลังเริ่มสูงกว่าของเขาแล้วโอเคไฟ โอ้โห โอ้โหเกือบ เกือบมึงโดนน็อกบ้างอือ ตาเขียวแล้วลูกนี้ใครจะชนะครับ four five six โอ้โหก่อนชนะมันได้เนี่ย เย้ ผมก็ชนะไปแล้วนะครับผม <laughs> โอ้มันโหจมูกหัก หัวแตกตาเขียว โอ้ก่อนจะชนะได้ครับ โดนหนักเหมือนกันนะครับผมโอเคเนาะ อ่าก็สำหรับคลิปนี้ผมก็เอ่อไม่อยากให้คลิปมันยาวนะครับเพราะว่าเอ่อ มีปัญหาทางอินเทอร์เน็ตนะครับช่วงนี้เพราะว่าฝนก็ไม่ค่อยจะดีนะครับแต่ก็ผมลงคลิปมาเรื่อยๆหรือภาคสามต่อนะครับผมก็ถ้าใครชอบอย่าลืมถูกใจถ้าคิดอะไรอยู่ในหัวหรือว่าแบบแนะนำผมว่าเล่นเกมไหนก็แสดงความคิดเห็นมานะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับเพราะผมจะลงคลิปใหม่ๆแล้วก็ได้ดูก่อนใครนะครับผมอ่าผมมีโปรโมชั่นครับผมมีกิจกรรมในหน้าแฟนเพจของผมนะครับเข้าไปถูกอ๋อเข้าไปถูกใจได้โอเคอย่าพูดแต่สิอย่าพูดขัดสิเออเข้าไปถูกใจได้นะครับผมในเพจของผมนะครับจะมีเสื้อแจกเยอะแยะเลยครับสำหรับคลิปนี้ผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ